ฮัลโหล เรามาต่อกันที่ กล่องสีแดง กล่องสีน้ำเงินเกลือไปแล้ว1กล่อง 2กล่อง เรามาดูความเกลือของกล่องสีแดงกันบ้าง เปิดเซตนี้แล้วอยากกลับไปเปิดเซต8การเซต8มันมีเยอะกว่า น้องชอบทรงสีแดงมากกว่า ป้าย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  ใบแรก เฮลก้า นี่ตัวอะไรอ่ะ มันตลกอ่ะ เซนนี้ตลกอ่ะ เป็นดินปั้นอ่ะ มันคือเสียงอะไร เซตนี้ไม่มีไอตัวนั้นหรอ ไอตัวที่ชอบกอดแกงล็อกเก็ตอ่ะ ไอหมีชมพูอ่ะ มันชื่ออะไรนะ เป็นตัวที่สู้กับ ยูนะ อันนี้ตัวที่อยู่หน้ากล่องใช่ปะ แต่เป็นแค่วี วีใบแรก โมลูเปโก ไอตัวโมโหหิว โครแบท โครแบทรอบนี้มาเป็นอาธรรมดานะคะ อันนี้เอาเข้าเด็กมืดได้ปะ ฟุโย เหมือนอาร์ตรอบนี้มันเอาแบบ หลายๆอันมาผสมกัน อันนี้เป็นอาเซคิทันซัง ที่เป็น วีจาก เซตที่8มีโครแบทธรรมดาด้วย เบโลลิงกา ชิมครั้งเดียวรู้ทุกรส เอพริล วีใบที่2 มังกรแอปเปิลเหรอ มันน่าเกลียดจัง ทำไมน้องน่าเกลียด จีจีรอน คุณปู่มัง ใช่ปะ คุณปู่มังแก่ ไหเปี่ยมพลัง เทเลลิงกา เราว่าคนต้องเปิดเซตนี้น้อยแน่เลยอะ เอนเต้ เอนเต้มาออกแพ็คนี้ด้วยเหรอ คือการ์ดมันไม่ค่อยสวยเลยอะ มันไม่ค่อยมีให้ลุ้นด้วยอะ คนต้องเปิดน้อยแน่เลยอะ สงสารอะ จริงๆเขาบอกว่าไอ้ 8A มันขายดีใช่ไหม จริงๆเซตนี้เขาก็น่าจะทำมาสไตล์เดียวกับ 8A เขาก็ดูเหมือนแบบคนจะชอบแบบนั้น ยังไงกาลายาโดรันที่หอยกินที่แขน ใช่ปะ นี่กาลายาดง น้องหัวสีเนี้ย วีแม็กกับวียังไม่ อ๋อวีออกไปแล้ว ได้มิมิคิว อยากได้มิมิคิวมันน่ารักดีอะ มิมิคิววีใบที่3แล้วนะคะ มิมิคิวจะมีวีแม็กปะ ดูดิ อาร์ตมันแปลกๆ บางทีน้องมาในรูปแบบ ดิน นี่ไง หน้าซอง วีแม็กมาแล้ว มันต้องออกทุกซอง เอ้ย ทุกกล่องแน่เลย ไอตัวหน้ากล่องอะ ถ้าเปิดอีกกล่องแล้วได้นะ แสดงว่ามันบังคับออก อันนี้เป็นร่างต่อของไอ้นี่ ใช่ปะ ร่างต่อของเบลลิงกา บาเนบูคือตัวอะไร เนโอนิกส์ ดูดิไม่ชอบ ต้องเป็นดินปั้นอ่ะ เชือกหลบหนี มันจะหลบหนีอะไรได้ โอ้ ยังเหลือ V อีกใบแล้วก็ V Max อีกใบหนึ่งแต่ใกล้หมดแล้วอ่ะ ทำไมรอบนี้ไปอยู่ก้น SR น่าจะตัวบนกล่องใช่ไหม ได้ SR แต่โปเกมอนอะ ยังไม่ได้ SR ที่เป็นเทรนเนอร์เลย โอแลน V ออกครบแล้วนะคะ ใบที่4ของกล่อง คาปูคือไคโควีแม็ก นี่ไงคาปูโคคิโค วีแม็กก็ออกครบแล้ว 2ซองนี้เกลือแล้ว 3เลย 3ซองเกลือ รอบนี้ที่ได้นะคะ ก็คือวูลาโอสตัวบนกล่องที่เป็น SR คาปูโคเกโค VMAX แล้วก็ตัวบนกล่องวูลาโอส VMAX วูแลนมิมิคิว แอปเปิล แล้วก็วูลาโอสตัวบนกล่องเหมือนกันเป็น V นะคะ โอได้ V ได้ตัวบนกล่อง ครบเลย อ๋อ มันน่าจะมี SR ของ VMAX ปะ ขอให้อีกกล่องไม่ซ้ำก็พอแล้วนะ ตอนนี้ไม่คาดหวัง อะไรมากมาย มาต่อกันที่กล่อง2เลยดีกว่า อย่ารอช้า โครแบทซูแบท มาครบมาก ซ้ำอ่ะ ขอแค่ไม่ซ้ำไม่ได้เหรอ ทำไมเนาะ ต้องมาซ้ำๆกันด้วย หรือว่าเราต้องหยิบกล่องที่ใกล้กัน มันถึงจะไม่ซ้ำกัน เพราะกล่องติดกันมันน่าจะแบบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย อันนี้คือเลือกอะ โอ้ ซ้ำจริงๆด้วยอ่ะ ใบอื่นจะซ้ำอีกไหมอ่ะ ถ้า SR ซ้ำนี่ร้องไห้เลย ร้องวันตอนนี้เลย เปิดอย่างรวดเร็ว เพื่อหาว่ามันซ้ำจริงไหม ซ้ำแล้ว มีแม็กก็ซ้ำ โอ้ย แย่แล้ว เรารีบหา SR กันดีกว่า โอ้ ดีนะอีก VMAX อีกใบไม่ซ้ำอ่ะ แต่มังกรแอปเปิล โหยังดีอ่ะ VMAX ออกครบแล้ว2ใบ V เหลืออีก2ใบนะคะ ก็คือยังมีลุ้นอยู่ว่า SR มันจะไม่ซ้ำนะ เพราะว่า VMAX มันไม่ซ้ำแล้วใบหนึ่ง โอ้ เอ๊ะ อ๋อ อันนั้นมันเป็น SR ใช่ไหม อันไหน อ้าว ทำไมรอบนี้ได้ VMAX 3ใบอ่ะ ถ้าได้ VMAX 3ใบแล้วเขาไม่ใส่ SR มาให้ร้องไห้นะ เฮ้ย บ้าไปแล้ว <laughs> ได้ VMAX 3ใบอ่ะ แล้วเขาจะลด V ออก โอ้ย รีบเปิดเลย ต้องรีบหา SR มา ไม่ใช่เขา ใส่ VMAX มา V ใบที่3นะคะ ซ้ำอ่ะ นี่ก็ซ้ำ V อ่ะ V ซ้ำ3ใบเลยอ่ะ โอ้ยทำไมมันดูเยอะจังอ่ะเวลารีบเปิด เฮ้ย วีออก4ใบแล้วว่า ไม่ใช่ไม่ใส่ SR มาจริงๆนะ อันนี้ต้องฟ้องได้แล้วปะ เขาเขียนไว้เปล่าอะว่าการันตี SR ทำไมเขาให้ VMAX มา3อ่ะ เฮ้ย จะหมดยังอ่ะ ถ้าไม่ได้ SR นี่ฟ้องอ่ะ มือแม่นมาก เฮ้ย มันจะหมดกล่องแล้ว อ๋อ นึกว่าเขาไม่ให้มา ได้ SR โอ้ตกใจหมดเลย รีบหามากเลยเนี่ย โอเค ได้เป็นชิบะ SR นะคะ ได้เทรนเนอร์สักที หลังจากได้โปเกมอนมา 3 กล่อง ในที่สุดก็ได้เทรนเนอร์ SR ใบแรก แล้วก็กล่องนี้ได้ VMAX ด้วย 3 ใบ เพิ่มจาก กล่องอื่นๆมาอีกใบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเรทปกติ ไม่รู้ว่าเรทปกติเป็น2ใบแล้วเขาใส่ผิดหรือว่า เรทมันก็แบบอย่างนี้อยู่แล้วอะ แต่ว่ามีสุ่ม ตัวอื่นเพิ่มมาให้อีกนอกจากแน่ๆ2ใบอะไรเงี้ย น่าจะอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าได้ VMAX 3ใบอย่าเพิ่งตกใจ <laughs> เขาไม่ได้ใส่ผิด ไม่ต้องตื่นเต้นแบบก้าวนะ <laughs> ใจหายแวบเลย สองซองสุดท้ายค่ะ หมดแล้ว ว กล่องนี้เราถือว่าคุ้มค่า คุ้มราคา เพราะว่า เราได้ SR ใบแรกของเซต จู่โจมนะคะ เป็นชิบะ แล้วก็ได้ VMAX อีก 3 ใบคาปูโคเคโค แอปเปิล VMAX แล้วก็ วูลาโอส ส่วนอีก 4 ใบก็คือซ้ำหมดเลยปะ บางกีฬาซ้ำไหม โอเค ได้ V ใหม่ 3 เอ้ย ใบหนึ่งที่เหลือซ้ำ เย่ กล่องนี้เราถือว่าคุ้มค่า เรามาสรุปกันดีกว่าว่ามันคุ้มไหมสำหรับก้าวนะก้าวว่ามันไม่ค่อยคุ้ม เพราะว่าก้าวชอบ เปิดหาเก็บการ์ดมากกว่า แต่ถ้าสำหรับใครที่ ซื้อเพื่อขายอะไรเงี้ยน่าจะคุ้มนะคะ เพราะว่ามันได้ SR กับ HR แน่นอนต่อกล่อง 4 กล่อง สำหรับก้าวก็เกือบจะเกลือไป 3 ได้ดีมากล่องหนึ่งนะคะ ความเกลือ <laughs> ก้าวไม่เคยเปิดได้ดีๆเลยอะถ้าแบบ ไม่ได้เปิดถ่ายคลิปอะไม่เคยเปิดได้ดีเลยอะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เผื่อว่าครั้งหน้าเราจะยังแบบหากล่อง 8A ได้ ก้าวเคยเปิด 8A ไปใช่ปะ แล้วก้าวก็ยังซื้อมาเปิดโดยไม่ได้ทำคลิป ก็ได้พวกด้อนดำได้อะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าเวลาแบบถ่ายคลิปมันไม่ได้อะ ไม่รู้ทำไม โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ